แสร้งว่านมนางเงือกฉบับทำจากผงวุ้นเคยลงคลิปสอนนมนางเงือกนมนางยักษ์ไปบางคนก็กังวลในเรื่องของชื่อสารเคมีแปลกๆดังนั้นคลิปวันนี้ป้าจะมาทำแบบใช้ผงวุ้นให้ดูนะ
ที่ ดัง
เนื้อสัมผัสอาจจะต่างจากสูตรเดิมแต่ว่าสามารถนำไปทำเป็นกิจกรรมเล่นๆในครอบครัวได้ เพราะทำง่ายใช้วัตถุดิบพื้นฐานที่หาไม่ยาก เริ่มต้นนำน้ำมา 120 ml เทใส่หม้อจากนั้นนำผงวุ้นเทลงไป 1 ช้อนชา ผงวุ้นป้าใช้ของนางเงือกตัวนี้นะคะ คนคนนิดหน่อยให้ผงวุ้นกระจายตัว จากนั้นแช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำแบบนี้เป็นเวลา 10 นาที หลังแช่นำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนคนคนจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลทรายลงไป 1-2 ช้อนโต๊ะ เพิ่มได้ลดได้ไม่ใส่ก็ได้ คนคนคนต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง เมื่อน้ำตาลละลายและส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้ว คนคนแล้วต้มต่ออีก 1-2 นาทีจนกระทั่งส่วนผสมเดือดพล่านแบบนี้ ยกลงจากเตาเทใส่ภาชนะอีก1ใบ จากนั้นแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมอุ่น นำแก้วหรือชามมาใส่น้ำแข็งลงไป ตามด้วยน้ำ เทน้ำมันพืชลงไปด้านบน เทไม่ต้องเยอะนะคะ ให้มันเคลือบผิวหน้าของน้ำบางๆก็พอ น้ำมันที่ป้าใช้ในคลิปนี้จะเป็นน้ำมันปาล์มธรรมดาธรรมดาเลยนะ นำหลอดฉีดยาดูดน้ำวุ้นขึ้นมา หยดน้ำวุ้นลงไปบนแก้วที่เตรียมไว้ ช่วงแรกถ้าน้ำเย็นจัดเนี่ยน้ำมันด้านบนมันจะจับตัวเป็นไขเป็นก้อนแข็ง บางทีเมื่อเราหยดน้ำวุ้นลงไปแล้ว ตัววุ้นมันไม่สามารถทะลุผิวของน้ำมันลงมาที่น้ำด้านล่างได้ ให้ทิ้งน้ำวุ้นไว้แบบนั้นสักพักนะคะ จากนั้นเขย่าแก้วเบาๆให้ตัวน้ำวุ้นทะลุชั้นน้ำมันตกลงมาที่น้ำด้านล่าง ถ้าไม่มีหลอดฉีดยาสามารถนำน้ำวุ้นใส่ถ้วยแล้วค่อยๆหยดลงไปแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นพวกขวดซอสบีบน้ำวุ้นลงไปก็ได้นะคะ ลองปรับดู ขั้นตอนนี้ให้หยดทีละหยดช้าๆนะจ๊ะ นี่สังเกตดูนะพอเราเขย่าเนี่ยวุ้นด้านบนมันจะตกลงไปที่ด้านล่าง ตอนตกลงไปมันอาจจะเอาน้ำมันลงไปด้วย เมื่อตั้งทิ้งไว้สักครู่ค่ะ น้ำมันที่มันตกลงไปพร้อมวุ้นเนี่ย เขาก็จะค่อยๆลอยตัวขึ้นมาที่ผิวด้านบน ในระหว่างที่ทำงานน้ำวุ้นส่วนที่ยังไม่ใช้งานให้ตั้งไว้บนน้ำร้อนแล้วคอยแวะเวียนไปคนเป็นระยะระยะด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นเซ็ตตัวแข็งไปซะก่อน เมื่อหยดเสร็จแล้วนะ ก็นำไปกรองค่ะ แล้วก็เอาวุ้นที่กรองได้เนี่ยไปล้างในน้ำสะอาดจนกระทั่งหายมันก่อนนำไปกินถ้าใครจะทำเป็นวุ้นบราวน์ชูการ์ก็ง่ายๆนะคะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลย คือเอาผงวุ้นแช่ทิ้งไว้ในน้ำ แล้วก็นำไปต้มจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมด แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป 1-2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงอันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบที่เขาเอาไว้ใส่เฉาก๊วยนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็คนๆๆต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือดและน้ำตาลทรายแดงละลายหมด จากนั้นต้มต่ออีกสัก 1-2 นาทีเพื่อให้เดือดพล่าน น้ำวุ้นที่อุ่นแล้วเทลงไปในแก้วที่มีน้ำ น้ำแข็งและน้ำมันพืชเหมือนเดิม ย้ำอีกรอบขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าหยอดวุ้นแบบว่าพรวดเดียวหลายหยด ทรงของวุ้นที่ได้มันก็จะไม่สวยนะคะ รวมถึงถ้าความเย็นของน้ำน้อยเกินไป ทรงวุ้นก็อาจจะไม่สวยเช่นเดียวกัน หยอดวุ้นเสร็จแล้วก็นำมากรอง แล้วอย่าลืมนำวุ้นไปล้างน้ำหลายๆรอบจนกระทั่งหายมันก่อนกินนะจ๊ะ ตัวน้ำมันที่เราใช้ลอยอยู่ที่ด้านบนของน้ำเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะ อย่างอันเนี้ยมันแข็งตัวอยู่เพราะว่าโดนน้ำแข็งค่ะ ถ้าน้ำมันมันแข็งตัวแบบเนี้ยก็ตั้งทิ้งไว้พอเขาหายเย็นนะ เขาก็จะกลายเป็นของเหลวเหมือนเดิม เราก็สามารถช้อนตัวน้ำมันไปใช้หยดวุ้นซ้ำได้ การนำกลับไปใช้ซ้ำถ้ามันมีน้ำปะปนมากับตัวน้ำมันไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องใช้น้ำเป็นส่วนประกอบในการหยดวุ้นอยู่แล้ว น้ำมันอันนี้อย่าเอาไปใช้ทอดอาหารเด้อ ไม่อย่างนั้นกระเด็นแน่นอน